สวัสดีครับ จากช่องโจ้เพชรยนต์นะ วันนี้เรามาดูรถทรงสปอร์ตหน่อยนะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ อ่า รถสวยๆจากเพชรยนต์เลย รถสีขาว รถสวยๆเลย นะ ไม่ไม่มากนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ข้างหน้าเป็นไง ข้างหน้าเป็น ไฟหน้านะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มี เดย์ daylight นะครับ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ มีทั้งหมด สอง จุดนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะ ไฮบริด ไฮบริดนะครับ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด เบนซินพร้อมไฟฟ้านะครับ รถคันนี้ก็เลยประหยัด นะครับ แม็กนะครับ แม็กขอบสิบแปด เนาะ ตัวนี้เป็นแม็กที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ใช่แม็กโรงงาน แต่ทรงสปอร์ตสวยมากนะครับ แม็กนี้ดูท่าทางจะแพงอยู่นะ นะครับ ไฮบริด นะครับ มาดูกระจกสิ ยังเป็นของ Toyota เลย ดังนั้นกระจกนี้นะครับ ไม่เคยมีการเปลี่ยน แน่นอน นะ ดูภายในครับผมรถคันนี้นะฮะ ดูสิเบาะหนังนะ เบาะหนังนะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ เบาะหนัง รถ ไมล์ถือว่าไม่เยอะนะครับ กับราคานี้นะฮะ คนชอบทรงสปอร์ตนะ ผมว่า ซี เอช อาร์ ก็เป็นการตอบโจทย์ที่ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดู เปิดฝานะครับ ให้เปิดตรงนี้นะครับ เปิดกระจกนะครับ อ่า อ่า มีที่วางแก้วนะครับ ข้างหลังก็นั่งได้ปกตินะครับ นั่งได้ สามถึงสี่ คน สวยๆเลย นะ ข้างหลังตัว C H R ซึ่งรุ่นนี้เขาไม่ทำแล้วนะครับ ซี เอช อาร์ รู้สึกจะไม่ทำแล้วนะครับ อันนี้มีกล้องมองหลังให้นะครับ กล้องมองหลังให้นะฮะ อ่ะ กีดติดนิดหนึ่งนะครับ วางท้ายครับ ของที่วางท้ายหลังเนาะ วางได้หลายอย่างนะครับ อ่า อุปกรณ์นะครับ มีครบนะครับ มีของครบเลย แม่ลงแม่แรงนะครับ ดูดิครับ น็อตไม่มีหลุดสักตัวนะฮะ ที่นี่คัดสรรมาอย่างดีครับ รถพวกนี้นะ เซ็นเซอร์นะครับ ข้างหลังมีให้ทั้งหมด สี่ จุดนะฮะ สี่ จุดเนาะ นะครับ สี่ จุด อ่า
สบายใจได้เลย
รถไม่มีเห็นป่ะครับ รถไม่มีรอยแน่นอน อ่ะ ดูข้างหลังนะครับ เนาะ อ่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ไฟหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ต้องขออภัยด้วย ไฮบริดนะ รถไฟฟ้านะครับ บวกเบนซินเนาะ อ่ะ ดูภายในรถเป็นยังไงบ้าง ข้างในฝั่งคนขับเนาะ ปุ่มกด start นะครับ ตัว Engine Start นะครับ เบาะหนังนะครับ อ่า พวงมาลัย Full Multi Function นะครับ ครบครันนะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์ เป็นแบบดิจิตอล หน้าจอนะครับ แปดนิ้วนะครับ เจ็ดนิ้วครับผม อืม เห็นเวลากล้องถอยมองหลังนะครับ ไม่คันนี้อยู่ที่อะไรเอ่ย ดูสิ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบหก นะ โอ้โห รถทรงสปอร์ต เนาะ นั่งได้สบายเลย อ่ะ คราวนี้มาดูกระโปรงหน้ากันนะครับ กระโปรงหน้า เป็นไงบ้างกระโปรงหน้า นะ เครื่องยังใสๆไหม เรามาดูกัน อ่ะ ผมเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วนะ ดูดิ น็อตไม่มีหลุดครับ ไม่มีการคาย ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ดูดิ น็อตสวยๆเลย น็อตยังสวยอยู่เลย นะฮะ
สำหรับใครที่ชมคลิปแล้วสนใจเพิ่มเติมนะคะอยากจะติดต่อกับ เก้าหกสองแปด จี อาร์ ดี สองตัวซิกหกปีดาวเลขไมล์แสนสองราคาหนึ่งล้านสี่หมื่นเก้า ติดต่อที่เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดสามหกค่ะโอ้ยมีเจ็ดล้านอย่าง
โอ้โห รถไม่ชนนะครับ รถไม่มีชนแน่นอน รถสวยๆจากเพชรยนต์นะครับ
นะคะส่วนรายละเอียดมาได้เลยค่ะ นะคะแล้วก็แต่วันนี้นะคะ
ขออนุญาตสรุปอีกครั้งนึงนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับ ซึ่งเป็นตัวกลางนะ ราคาอยู่ที่วางขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด นะครับ มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าพันหกร้อย โทษนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ นะ รถสวยๆจากเพชรยนต์นะครับ สนใจรีบมาจับจองนะครับ ตอนนี้รถคันนี้ยังไม่มีจับจองนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อมาที่โจ้เพชรยนต์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หก สอง แปด เจ็ด รีบมาจับจองนะครับ รถสวยๆจากเพชรยนต์เลย ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม